ครับ ถ้ายังจำได้ ก็ระบบที่มีการใส่กลิ่น ใส่รสชาตินะครับ ผมต้องถามคุณโมอามีนานะครับ คุณโมอามีนา เพื่อนของคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะครับ แล้วก็เพื่อนของ เมย์นะฮะ หรือเป็นเพื่อนของแฟนคุณเมย์ คุณหนุ่ม รายการโหนกระแสนะครับ ครั้งที่ท่านได้ยินเสียง ครั้งที่คุณหนุ่มได้ยินเสียงว่าหูแว่ว คล้ายได้ยินเสียงพูดคุยในหัว คล้าย ที่มีการออกสื่อมวลชน เพื่อนของคุณอ้ำพัชราภา นะครับ มันคือโปรแกรมนะครับ มันคือโปรแกรมการแยกออกจากตัวผม ที่เชื่อมต่อคุณโมอามีนา เพื่อนของคุณอ้ำพัชราภา ทางคุณม้าอรนภา ที่ศาลายา มันเป็นโปรแกรมการพูดคุยนะ เหมือนเสียงพูดคุยในหัว คล้ายจะเป็นตัวในการเตรียมคำเหมือนเล่นครับ เหมือนเล่นคล้ายท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่มีการตอบโต้กับท่านสันทนะประยูรรัตน์ คล้ายกับที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ย แฟนของคุณเมย์นะครับ คุณโมอามีนา น่าจะรู้จักผมดีนะครับ ช่วยถามนะครับว่าพี่กายครับพี่กายที่อยู่ศาลายา เป็นโรค เอดส์ พี่กายเป็นโรคเอดส์ หรือเปล่า หลังจากที่ผมออกมาเนี่ย นะครับ มีตำรวจลง ที่ศาลายา และเปิดเอาข้อมูลของคุณโมอามีนาน่าแปลกไหมครับ คุณหนุ่มรายการโหนกระแส ที่ออกสื่อมวลชน ว่าได้ยินเสียงอาการหูแว่วพูดคุยในหัว คล้ายจะเป็นการเตรียมบทละครไหมครับ คล้ายจะเป็นการเตรียมบทละครเนื้อเรื่อง การถ่ายเทคลื่น เล่นกันปั่นกันเหมือนหมาหรือเปล่าครับ คนที่เล่นนะ เหมือนหมาหรือเหมือนอะไรครับ น่าแปลกไหมครับ แล้วถ้าสิ่งนั้นมันมีจริงการใช้ระบบในการควบคุมตัว หรือการสร้างตัวมีเพศสัมพันธ์กัน และพวกเรานะครับเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ย ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตนเองเนี่ยวงการบันเทิงเนี่ย คนสร้างตัวต้องรู้ดิ